สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับนะวันนี้พามาขอโชคอีกแล้วครับทุกคนนะแม่ตะเคียนทองนะครับมีเป็นแม่ตะเคียนทองนะครับงวดที่แล้วนะครับมาเข้าฝันแล้วก็ บอกว่าให้มาเอาโชคที่ต้นนี้นะครับเป็นต้นตะเคียนนะครับนะต้นตะเคียนต้นนี้นะครับก็อายุเยอะแล้วครับนะต้นสูงใหญ่เลยครับต้นสูงใหญ่นะครับนี่กำลังโตครับต้นสูงใหญ่ก็มางวดที่แล้วเป็นเห็นผู้หญิงฝันบอกว่าให้มาเอาโชคนะครับก็มาขอโชคนะครับก็ถูกเลขฮานอยไปนะครับแล้วก็วันหวยออกก็มาขอโชคอีกนะครับก็มาถูนะครับมาถูโชคลาภนะครับก็ได้เลข4554ไปนะครับก็พากันถูกกันนะครับนะ ก็พากันถูกบางคน คนที่ขอคนที่ฝันก็มาขอไปแต่ก็ ซื้อไม่ทันนะครับเลข4554ซื้อไม่ทันนะครับนะก็ไม่ได้ไปในงวด ที่ผ่านมานะครับงวดนี้เลยมาขอโชคอีกครับนะงวดนี้มาขอโชคอีกแล้วทุกคนนะต้นสูงใหญ่เลยครับแม่ตะเคียนทองต้นนี้มีชื่อว่าแม่สร้อยเงินล้านนะครับนะต้นนี้มีชื่อว่าแม่สร้อยเงินล้านนี่ครับกำลังจุดธูปขอโชคท่านแล้วครับนี่งวดที่แล้วมาถูตรงนี้นะครับนะมาถูกันตรงนี้แหละครับนะบางคนก็เห็น72บางคนก็เห็น4554นะหรือว่าลองดูในนี้ใครเห็นอะไรนะครับตอนนี้กำลังจุดธูปอยู่ครับทุกคนกำลังจุดธูปอยู่ครับนี่จุดธูปขอโชคอยู่ใครเห็นเลขอะไรครับทุกคน เดี๋ยวลองดูนะใครเห็นเลขอะไรกันเอ่ย นะครับในต้นไม้นะต้นตะเคียนทองใครเห็นเลขอะไรยังไงก็คอมเมนต์บอกกันครับทุกคนแม่ตะเคียนเจ้าขาแม่ตะเคียนแม่สร้อยเงินล้านเปิดโชคเปิดลาภหน่อย วันที่ 16 มิถุนายนนี้นะโชคลาภตัวไหน ทุกคนเห็นตัวไหน เห็นตัวไหนกัน นี่ครับทุกคนดูใครเห็นตัวไหนแต่เลขธูปก็กำลังขอแม่ตะเคียนแล้วครับทุกคนอันนี้เลขธูปขอแม่ตะเคียนแล้วทุกคนนี่แม่ตะเคียนกำลังให้โชคครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่า ท่านให้ตัวไหนเลขธูปแม่ตะเคียนทองเปิดโชคเปิดลาภแม่ตะเคียนเปิดทรัพย์เปิดเงินเปิดทองขอโชคลาภนะครับนะ ขอดูใน นั้นอีกครั้งใช่ไหมครับนี่ครับขอดูอีกครั้งหนึ่ง ให้ดูชัดเจนครับในเนื้อต้นไม้ที่ถากงวดที่แล้วได้ตรงนี้แหละครับที่ถากนี่ครับเนี่ยที่คนเห็นกันนะ5445แต่มันหมดเวลาซื้อก่อนมาขอใกล้เลขจะออกแล้วก็ ไม่ทันนะครับนะแต่ก็เข้ามาถูกก็ได้72มันก็ตรงเลขอันก็ไม่ได้กันอีกนะครับทุกคนงวดนี้ก็เลยมาขอแก้มือกับท่านให้ได้โชคนะแม่จ๋า แม่ <coughs> ตะเคียนแม่สร้อยเงินล้าน เลขตัวไหนทุกคน ใครเห็นเลขตัวไหน แม่สร้อยเงินล้านจ๋า เปิดโชคหน่อยจ้ะ3ตัวหน่อย เดี๋ยวชัดๆก่อนนะทุกคน มือนิ่งๆก่อนมือนิ่งๆเลขอะไรครับ ใครเห็นเลขอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน หรือลายไม้มีเลขอะไรไหม ลายเนื้อท่าน ลายเนื้อท่าน เห็น58ทุกคน58นะ คิดว่า58ทุกคนในเนื้อนี่เห็นเป็นเลข58แต่เดี๋ยวเรามาดูเลขนี้ก่อน เลขทูบกำลังออกทุกคน รอลุ้นเลขทูบกัน ว่าเลขทูบจะได้เลขอะไรทุกคน นะกำลังไหลมาแล้ว ขอ3ตัวตรงๆด้วยครับเด้อ ขอ3ตัวตรงๆเลย แม่สร้อยเงินล้าน นี่ครับรอลุ้นกันก่อนกำลังไหลมาแล้ว โชคลาภ วันนี้บรรยากาศดีครับตอนนี้นะสายๆหน่อยแต่ก็ร้อนนะครับยังไม่มีฝนตกมาเลยครับอากาศก็จะร้อนหน่อยแต่อยู่ทางนี้ก็มีลมปลิวเบาๆเย็นสบายมาอยู่ครับ นี่กำลังขอโชคท่านอยู่ครับ เลข ต่องวด จะได้ตัวไหนทุกคนก็รอลุ้นกัน นะออกมาแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งกำลังไหลออกมานะ นี่แม่ตะเคียน ดูครับต้นใหญ่เลยนู่น สูงเร็วเลยครับนู่น สูงเร็วเลย แต่เห็น58นะทุกคน ใครเห็นเหมือนกันบ้างนี่ เลข5เลข8เลข5เลข8เลยนะ ออก58ไหม58นี่ก็5นะนี่ นี่เลข5ที่ทุกคน5รอลุ้นก่อนครับรอลุ้นก่อน ได้เลขอะไรก็รอลุ้นกันก่อน ขอโชคลาภท่านก่อนกำลังไหลมาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง โชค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  เปิดทรัพย์เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดโชคแม่ตะเคียน ไหลเงินแสนไหลเงินล้านมาให้ลูกหลาน อีกตัวหนึ่งทุกคนกำลังไหลออกมา งวดนี้แหละ กำลังไหล แต่ในต้นไม้นี่เห็นเลข58นะ58นี่เห็นชัดเลย หรือใครเห็นอะไร ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนาะ หรือใครไม่เห็นอะไรเลย เห็นเป็นลายไม้ใช่ไหมตาอาจารย์ก็เป็นเลขหน่อย จะชอบ58เราเลขทูบกันก่อนเลขทูบน่าจะมี3ตัวหรือเปล่า เลขทูบน่าจะมี3ตัว ขอโชคท่านแล้วแหละ ท่านก็กำลังไหลวุ่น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 ออกมาให้อยู่ทุกคน กำลังไหลบุ่นๆออกมา จะได้โชคร่วมกัน อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะได้รู้กันแล้ว เปิดโชคหน่อยได้จะเด้อ ขอ3ตัวเด้อวันนั้นก็ถูกอยู่ครับมาขอท่านนะ เลขฮานอยก็ถูก3ตัวครับทุกคน นะที่มันออก ที่ออกอะไร075057เลขลาวเลขฮานอยครับก็ถูกกัน นะ วันนี้ก็มาขอโชค ต่องวดให้ทุกคน เอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับทุกคนเนาะใช้จิตวิจารณญาณในการรับชมรับฟังดูนะครับมีสติให้เป็นแนวทาง นะอันนี้โชคลาภอันนี้มาขอโชคลาภในงวดวันที่16เป็นแนวทางของแม่ตะเคียนทอง นะครับเนาะ กำลังอ้วนใหญ่เลยครับแม่ตะเคียนทอง ท่านจะให้โชคตัวไหนเหลืออีกนิดเดียวก็จะได้รู้กันแล้วครับทุกคน อีกนิดเดียวก็จะได้รู้กันแล้วทุกคน หรือใครจะเอาไปเล่นลาวเล่นฮานอยวันนี้ก็ได้ทุกคน เนาะ เล่นลาวเล่นฮานอยวันนี้ก็ได้ ใครจะเอาเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ไว้งวดวันที่16ก็ได้ทุกคน เริ่มไหลออกมาแล้วทุกคนไหลออกมาแล้ว ไหลออกมาแล้ว ต้องไล่ไปหาจับซื้อไว้ก่อนละทุกคน เลขกำลังไหลออกวุ่นๆมาแล้ว นี่ จะเป็นเลขอะไร จะได้รู้กันแหละทุกคน ตอนนี้ โชคโชคเด้อ เลขสวยเลยทุกคน เลขมาเด่นมาสวยมากทุกคน เลขมาเด่นมาสวยมาก มาแล้ว คิดว่าน่าจะเป็น801ทุกคน801 108 18 10 180 18 10 80ทุกคนมีแค่นี้เองทุกคนนี่เลขหนึ่งแน่นอนเลยเนาะ ใช่ไหมทุกคนเลขหนึ่งเนาะ นั่นแหละน่าจะเลขหนึ่งนะ เลขหนึ่งแน่ๆเลยนี่สวยมากทุกคนสวยมากทุกคน นะ เอาไว้ซื้องวดนี้เลยทุกคน เอาไว้ซื้องวดนี้นะ เลขสวย ถ้ามาแบบนี้ส่วนมากจะเป็นซื้อ 018 810 1001 เอา 89 กันไว้ด้วยทุกคนนะ 89 กันไว้ด้วยนะ 89 กันไว้ นะแต่เห็นในต้นแม่ตะเคียนเป็น 85 ทุกคนก็ซื้อ 85 89 แล้วก็เลขตัวนี้นะในธูปที่เห็นกันแหละเลขหนึ่งจริงๆทุกคนหยุดนิ่งแล้วนะครับทุกคนอ้าวโชคลาภนะครับทุกคนงวดนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆมีโชคมีโชคนะใครผิดหวังจากงวดที่แล้วก็เอางวดนี้ให้ได้โชคได้ลาภให้ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะรวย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 ครับแม่ตะเคียนเปิดทรัพย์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 รวยรวย